รอบแล้วเนาะ
จ้ะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ประธานจะมอบให้นะคะเดี๋ยวจะจิ้มราคาให้ดูก่อนแล้วเราจะไปส่งมอบกันตรงหน้าพระพายนะคะ ก็คือหางเต็มเส้นเนี้ยเส้นที่คุณแม่เลือกเนี่ยราคาก็คือ แปดหมื่นห้าพัน ราคาเต็มนะคะ แปดหมื่นห้าพัน หนึ่งชิ้น สองจะเป็นเหรียญตรงนี้ด้านหลังเหรียญจะเป็นผลลำตัวพ่อพาย อันนี้คือมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าเก้าเก้าคูณห้า เป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเอกชัย ได้ครบทุกเนื้อเลย มันจะมีสี่เนื้อก็คือทองแดง อันปาก้า ทองฝาบาท แล้วก็ทองทิพย์ อันนี้หนูคละเนื้อกันให้นะคะ ทั้งหมดห้าเนื้อ ไอ้ทั้งหมดห้าเหรียญ เหรียญละแปดร้อยแปดสิบแปด ด้านหลังอ่ะก็จะเป็นขนลำตัวพ่อพายอีกมอบให้หนึ่งเส้น แปดแปดแปดคูณห้าก็จะเป็น สี่พัน สี่ร้อยสี่สิบ บวกด้วยเข็มกลัดอันนี้อันละหนึ่งร้อย ห้าอันก็เป็นห้าร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ ตลับละห้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นองค์ลอยพระพายเอกชัย ด้านหลังขององค์ช้างอะค่ะ จะมีโค้ดที่หลวงปู่ท่านตอก ก็คือแกะดูได้นะคะอันนี้จะเป็นโค้ดตอกอยู่ด้านหลัง อันนี้องค์ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าคูณห้าก็คือสองพัน เก้าเก้าห้า บวกกับแปดหมื่นห้า มูลค่าที่ประธานมอบให้ก็คือ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทที่ประธานจะมอบให้เป็นของที่ระลึกนะคะ อันนี้หางอันนี้คุณแม่จะเก็บไว้เต็มเส้นก็ได้หรือว่าจะตัดแบ่งให้คนในครอบครัวให้ครบจำนวนคนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประธานได้ฝากหนูมาให้มอบเป็นตัวแทนรับมอบให้นะคะ
หนูหนูไปถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวเขาให้ไปเนี่ยตรงหน้าพระ
เอาเอาตรง
ใช่ค่ะเดี๋ยว
พาย
มอบตรงมอบพอดี
ไปยืนตรงนั้นค่ะอันนี้หนูมาชี้แจงเรื่อง อันนี้ให้พี่ฟังก่อน
อืม
น้องพลอยที่ฝากถ่ายรูปให้หน่อยเอาโทรศัพท์ที่
ถ่ายถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน
ตรงตรง
ถ่ายตรงไหนพี่ถ่ายตรงไหนพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอ่อคุณแม่จิราพรค่ะ
แม่ชื่ออะไร
คุณแม่คุณแม่พามาคุณ
อ๋อครับ
ต้องต้องเอาคุณแม่เป็นหลัก
ครับผม
จมไปแล้วทีนึงเนี่ย
อ๋อมุมนั้นใช่ไหมดินจะอ่อนนิดหน่อยใช่ไหมอ่ะขึ้นมา
เออศาลข้างในก่อน ครับก็คือคุณแม่ เอฟ ซี ของเจ้าไผ่กระชัย
มาร่วมบุญ
นะครับก็ได้เดินทางมาร่วมบุญ กับ
อยากจะมาหาใกล้ๆนะ
พ่อไผ่กระชัย
นะ
เห็นไหม
อ่ะหนูเอาตังค์
รู้
โอ้
พ่อพ่อรู้
โอ้ รับจาก
ครับ พ่อเอกเขารู้ ครับ
เออพ่อพาย
โอ้ คารวะ
เรียกงาน ว่าแม่เอามาสร้างโรงเรือนให้พ่อนะ
พอดี ท่านก็รู้
สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับร่วมสร้างโรงเรือนนะครับพ่อไผ่
ว่าแม่แม่ มีจิต อันเป็นกุศล มาร่วมทำบุญด้วย
เช่าวัตถุมงคลนะครับ
มาสนับสนุนวัตถุมงคล
นี่ค่ะคือ อันนี้แม่ๆเนี่ยได้มาที่ศูนย์ช้างของเราอะหลายรอบแล้ว แล้วก็มาช่วยที่ศูนย์ช้างเราหลายรอบ วันนี้คุณแม่ตั้งใจมามอบเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อให้เป็นการสร้างโรงเรือนให้พ่อไผ่กระชัยของเรานะคะ และประธานเนี่ยท่านก็เลยได้มอบวัตถุมงคลของพ่อไผ่กระชัย แล้วก็ของหลวงปู่เนี่ยมอบให้แม่ๆทั้งครอบครัวเลยเป็นของที่ระลึกนะคะ
ครับ
อืม
คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
จิราพร บริบูรณ์รัตน์ค่ะ
คุณคุณแม่จิราพร
จิราพร
บริบูรณ์รัตน์
บริบูรณ์รัตน์นะครับซึ่งคุณแม่นะครับก็เป็น
เนี่ยค่ะ
เอฟ ซี ของพ่อไผ่กระชัยแล้วก็ เดินทางมา บ่อยครั้ง
ใช่ค่ะมาบ่อยมากเลยนะคะ
นะครับ ครับให้ให้ชมบรรยากาศณขณะนี้
อ่ามา เขาเขาเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปได้ทำปก เข้ามาเข้ามาลูกหลานเข้าไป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 ถ่ายรูปปกเขาถ่ายรูปปก
ก็มอบด้วยคือไม่ใช่ปกเนี่ย
อันนี้หนูก็ขอเป็นตัวแทนนะ
เอออันนี้เป็นพิธีมอบนะครับ
มามามาก่อน
เป็นตัวแทนประธานนะคะประธานได้ฝากมาเนาะ
บุญด้วยนะครับผมสาธุบุญด้วยนะ
หนูก็ขอมอบของที่ระลึกนะคะให้คุณแม่
เดี๋ยวมอบตังมอบตังก่อนแล้วค่อยให้ของ
ให้ ได้ได้ อ๋ออ๋อถือ
ทำไมมาถ่ายมุมนี้ทำไมไม่ถ่ายให้เห็นชัดๆไป
เขาว่าหน้าบ้านนี่แหละก็ไม่อยากถ่ายหน้าบ้านนี่แหละปัญหามันอยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละ
อ๋อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ให้กับพ่อพายเอกชัยคุณคณบดี
อ่า
ถ่ายเลยถ่ายเลยเอาช่างเถอะเอา
ไปจัดการบริหารเรื่องเงินนี้ สร้างโรงเรือนและเลี้ยงอาหารก็แล้วแต่คุณคณบดี ศิริพรและครอบครัวขอมอบให้
สาธุนะคะคุณแม่
ค่ะ ว่าพ่อพายรับรู้แล้วเออเออ
อ่าพ่อพายให้พรเรียบร้อยแล้ว
เออ ดีใจ
ก็อันนี้นะคะจะเป็นวัตถุมงคลของพ่อพายแล้วก็หลวงปู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ประธานจะมอบให้คุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ
ค่ะ โอ้มอบเยอะเลย
ใช่ค่ะ
สาธุขอบพระคุณมาก
ว่า
ให้เยอะให้เยอะจัง
<laughs> ประธานท่านแบบว่าช่วยประธานมาประธานให้กลับหลายเท่าเลยใช่
นั่นแหละเออท่าน เห็นท่านพูดงั้นเลยค่ะ
ค่ะ หนูก็เป็นตัวแทนมอบให้ประธานสำเร็จแล้ว
แต่อันนี้ตั้งตั้งใจจริงๆตั้งใจมามอบให้จริง
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณจ้ะ
สี่ครั้งนี้แล้วที่มา
ใช่ค่ะหนูจำได้เลย <laughs> หนูจำได้
เออนั่นแหละ
ครับเออขอโทษครับคุณแม่อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่วังน้ำเขียวค่ะ
อ๋ออยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
อ่า
อ๋อครับผมเพราะว่าผมเห็นคุณแม่เดินทางมากับลูกหลานบ่อยครั้งเนาะ
สี่ครั้งนี้ค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
ผมก็ในนามกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ขอกราบขอบคุณคุณแม่มาณโอกาสนี้ด้วยสาธุ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
พระเอก เสียงเร็วเสียงให้แม่นี่
มาขอบคุณครับกันเร็ว
ลุงนนท์คะเดี๋ยวมอบให้
ขอบคุณครับ
ครับคุณแม่ครับ
มอบให้ยูทูบเบอร์คน
ขอบคุณครับเร็ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
ขอบคุณคร
ไทยั
บ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ใช่
โอ
เออ้
เห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
เออ
ครับเออ
ที่อยู่ตอนนี้มีอยู่
ขอบคุณค่ะ
สี่ท่าน
เอารูปภาพไหมลุงนนท์
นะครับจริงๆแล้วมีหกท่าน
ลุงนนท์เอารูปภาพ
ครับแต่ว่าอยู่กันนี้แค่แค่สี่ก็จะมีลุงนนท์
เออแล้วจะลงนนไป
มีตั้ม ครับแล้วก็มีทางนี้
ของ Channel
ของ Channel
ของ Channel
แล้วก็พี่พเนตร
คนที่
พิพเนตเท่านั้นแหละ
คนที่อยู่แล้วกันคนที่ไปเดี๋ยวคราวหน้าจะมาอีก
ครับ ได้ได้ครับ
คนที่อยู่ก็
ครับ
ลุงนนท์ไปนั่งตรงนู้นจะได้เห็นหน้าโอเค
เอาวิดีโอหรือรูป
อยู่
เอารูปเหรอ
เอาทุกอย่างครับคุณ
ขอให้ลุงนนท์ค่ะ
ครับครับผม
ขอบคุณยูทูบเบอร์
ครับขอบคุณ
ขอให้
ขอบคุณ
มาก
ที่ที่ช่อง
ครับขอบคุณครับ
ดังๆทุกคนเลยนะคะ
สาธุสาธุครับผมสวัสดี
สาธุสาธุสาธ
ได้เงินได้เงินเยุอะๆนะคะ
ครับ สาธุขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะ
ต้นคะ
ครับ สุขภาพแข็งแรงครับผมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ต้องลุงนนท์กดไม่ค่อยติด
สัน
ไม่กดไม่ค่อยติด
สันสัน ว่ามันน่าจะร้อนนะวะ
นะคะคุณคำโพก ค่ะ
ขอถุงไข่
ได้
ไปแล้วผมรู้จักใครหรอก
เรียกฟันช้าง
คุณแม่บอกไปแล้วไม่รู้จักใครแล้วบอกอยู่ผมไปแล้ว
ต้าใช่ไหม นี่ต้า นี่ไงเนาะต้ากับ
ในคนไหนต้า
นี่ต้านี่ต้า
เพียว วันนี้มาสองคน
พีต้าฟาน
นี่ควันต้า
เพียว
ต้า
แม่เขาจะมอบ
เปียวเอ้ย
ค่ะ
เนาะ สามคนเหรอใช่ค่ะ
แล้วตั้มอยู่ไหนตั้มอยู่ไหม
วันนี้ฟันตั้มไม่มา
อ่าไม่อยู่เธอ
หรือว่าจะฝากให้ฟันตั้มก็ได้ฟันตั้ม
เอาบุรีเอาทิ้งก่อนบุรีนั่น
เพราะว่าฟันตั้มก็
เออบุรีทิ้งไปก่อน
เอาแต่
คือ
เออ
เอ่อพี่ตั้มเนี่ยเขาจะช่วยเก็บตรงนี้แหละแต่ว่าเขาปวดหลังเขาไปตัดอาหารให้พระเอกแล้วปวดหลังก็เลยไม่ได้มาค่ะ
ช่วย ช่วยนี้ ยกของหนัก
เออเออเอาออกมาเลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
อ่ะเป็นตัวแทนรับ
พี่ต้า
พี่ต้าเอาพี่ต้าด้วยอ่ะพี่ต้าด้วยอ่ะ
ต้าไปกับเปียวไป
พี่ต้า
อ่ะ
อ่ะ
นี่เหรอที่คนรักของของพ่อเอก
ครับ นะ
ใช่ใช่ใช่
ไปด้วยอ้าว
นี่นี่แหละนี่แหละ
แล้วใครอีกคนนะ
อ่ะเพียวเพียวนี่เพียวเพียว
อันนี้น้องเพียว
แล้วก็พี่ตั้มตั้มตะพูนช้าง
เดี๋ยวเอาฝากฝากให้พี่ตั้มด้วยอ่าเพราะว่าตั้มขยันขันแข็ง
อ่าฝากด้วยฝากพี่ตุ้มอ่าพี่ตั้มฝาก ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ที่มอบ สินน้ำใจให้ควาน
ครับ
คนเช่น
ควาน
คร
เดียวกัน
ช้างสาธุสาธ
ับครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับคุณแม่ครับ
ุ
เดี๋ยวก็มาอีกค่ะ
ครับคุณแม่
ไม่ใช่จะมาครั้งนี้
มาเรื่อย
มาอีก
เพราะว่าทหารผมผมอยู่โน่นผมอยู่ปักธงชัยค่ายปักธงชัย
ค่ะ
ผมผมอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ครับผม
หันหน้าไปหาพระพาย
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ถ่ายไหมให้ให้ถ่ายให้ไหม เราพี่ว่าไทย
เดินทางมาเยี่ยม
หนังหนัง
พ่อไปไกลๆค่อนข้างที่จะ
มาเดี๋ยวนี้ใช่เอาไปขึ้น
เอากล้องมาเขาจะไปไลฟ์สดขายของต่อ
บ่อยครั้งทีเดียว เมื่อว่างเว้นจากภารกิจท่านก็เดินทางมา ก็เห็น ท่านบ่อยๆ ที่จะบ่อยมาก
ยกไม่ได้นะ โอเค แม่แม่ก็ นั่งชมบารมีพ่อพายอยู่ให้พ่อพายแผ่เมตตาให้ คุณแม่เขา มามอบเงินให้จำนวน จำนวน มากอยู่เพื่อ สร้างโรงเรือนพ่อพายนะครับ เป็นคุณแม่ครับ เป็นชื่อคุณแม่ให้หน่อย จะได้จะได้กิน ผมจะลงช่อง ชื่อนามสกุลได้ไหม โคราชใช่ไหม โคราชโคราชเนาะ วังน้ำเขียวกับคุณแม่เนาะ สวยหล่อๆเลยพ่อพาย ครับผมคุณแม่ จิราพรบริบูรณ์รัตน์มามอบเงินช่วยสร้างโรงเรือนพ่อพายนะครับสาธุสาธุ พ่อพายสาธุเอาละครับพ่อพายสาธุแล้ว
เดี๋ยวพ่อบอก เดี๋ยวพ่อพูดผิด
สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ยคุณแม่สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ ถ่ายลงช่องของ Channel นะครับ มาจากไหนครับผม
มาจากไหนลูก
มาจากไหนครับลูก
นาไหน
ดูหน่อยดูหน่อยจะได้ดูตัวเองในช่อง YouTube ฮะ ลพบุรีนะ
นา
อ๋อพัฒนานิคมคุณแม่เราชื่ออะไรครับ
ชื่อกำจัดมวลหาค่ะ
กำจัดมอนหา
ค่ะ
อ๋อครับผมมาเที่ยวเยี่ยมชมบารมีพ่อพายเนาะได้สายยัง
จ้า
ถ้ายังสายสาย
หนูหนูได้ทรายยัง
ตักเอาด้วยนะได้ไปตักเอานะไปใส่กระถางธูปไปไปโรยรอบบ้าน จะได้เป็นมงคล
ไปถึงโรยกับพื้นเหรอคะ
ครับครับครับส่วนหนึ่งก็ใส่กระถางธูปไว้จุดบูชาตามปกติ
จ้า
เหมือนเป็นตัวแทนของพ่อพาย
อืมพ่อพาย
เพราะว่า
พ่อพายเอกชัย
ทรายก็จะเอาจากตรงนี้แหละตักจากตรงนี้แหละไป
อืม
แล้วก็ขอพรขออะไรก็ขอที่อยากได้ให้สำเร็จ
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาทรายนะ
ครับ
อืม ไปตอนไหน